สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้ Enjoy Diamond ครับ แล้วอยู่คาเฟ่อะไรครับพี่วันนี้
วันนี้เรามา Cafe Jibjai คาเฟ่แถบเส้นที่จะไปเสนาไปปากการไปสามารถไปวัดชัยวัฒนารามได้ มันจะเป็นทางผ่าน เดี๋ยวลองแวะมาชมมาชิมกันได้
อ๋อ
เดี๋ยวไปดูครับ
เดี๋ยวมาดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไงครับผม
Let's go.
Moving too fast, moon is lighting up her skin. She's falling, doesn't even know it yet. Having no regrets is all that she really wants. We're only getting older, baby. And I've been thinking about it lately. Does it ever drive you crazy? Just how fast the night changes. Everything that you've ever dreamed of disappearing when you wake up. But there's nothing to be afraid of. Even when the night changes.
อันนี้เป็นโรตีนะคะ แล้วก็ซอสนะคะ เป็นสูตรจากปากีสถานนะคะ โรตีจากมาเลเซียค่ะ เดี๋ยวเราจะลองมาชิมกันเลยนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ ชาร้านนี้ค่ะ จิบใจ ทั้งโรตีทั้งชานะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิม อันนี้เป็นถั่ว มีซอส
ขอท่าเมื่อกี้ แล้วก็กด
ชาอินเดียครับผมนี่สูตรแท้ครับ โอ้ ของจริงครับผม แล้วผมดูดใช้วิธีการแบบดึง layer นะครับ ก็คือดูดจากล่างขึ้นบนเพื่อดึงตัวนม แล้วก็ตัวชาเข้ามาผสม โคตรลงตัวครับผมนี่ มาลองให้ได้ครับผมกับชาอินเดียที่ร้านจิบใจคาเฟ่ครับผม ว่าโรตีที่นี่ไม่เหมือนที่ไหนครับ เพราะว่า freeze แช่แข็งมาจากมาเลเซียโดยตรงเลยนะผมไม่ใช่โรตีบ้านเราที่เราเจอกันนะครับ บอกเลยนี่ครับ จากมาเลเซียของแท้แน่นอน แล้วก็วิธีการทำเนี่ย ไม่ใช้น้ำมันด้วยครับผมสายสุขภาพต้องมาลองให้ได้ครับ Enjoy Diamond ครับ
ขนาดกินเปล่าๆยังอร่อยเลยเพราะว่าฟิตมาจากมาเลเซียเนี่ยของแท้เลย นี่กินเปล่าๆอย่างเด็ด ขอบอก อร่อยมากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ Let's go.